โยไม่เอาห้องมาทิ้งลูกยิ้มแล้วก็ก็เบิ้ลมันยัดเนาะเป็น
บ่เหรอ
ติดมันติดมันก็เลยว่าก็ไก่มันโลดลงโบติดจะอ่าน
อืมเด็กเอาลูก
เราก็จะหากองแล้วนางครับ นาง
มินกี้บ่ลูก
เล่นเนื้อเล่นเนี่ยน้ำแบ่งกันในผ่านง่ายคนแบ่ง
อ่ะ เดี๋ยว
แต่ว่า โอ้ฟักของต้นแล้วแล้วนะฟักนี่บอก
ที่เลยจะหอน
ฟัก
พักอีกต้นนึง
ตอนนี้พอนนนั่นนั่นปื้ย
ที่มอนตัวเป็นบ่อน ถ้วยอันนั้นบ่ หน้าอีฝ่ายที่เขาอะ
อืมต้องสโมมากพี่ตั้งหมานกินสัตว์ป่าทุกคน ป่าแล่นนะพอดี ว่าได้แกงตัวนึงทุกคนเลย
น่าหกโมงกินเด้อเด้อ
มันต้นใหญ่พวกนั้นนะคอยจิฟักอีกทุกคนเพราะว่ามันนานปื้อ
เออเยอะเป็นชาโลอีน่าอ้อมาเทาะแล้วว่าเหนียวนะ นะ เหนียวเหนียวนะอ้อมาเทาะ มันเห็นมันนี่นะ เชื่อเราหมดละ เนาะไม่ได้จ่ายเชื่อเราหมดแล้ว นะเนาะ โอ้ เออ มีต้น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 นู่นน้อยมีต้นนู่นน้อยต้นนู่นน้อย
ง่าย
ยืนจืดเลย
เยอะเลย
เลย
สามลูกปลาย
ลูกหลาน โอ้ยไปทอดเลยอันนี้นะ ฮะ โจนนู่นน้อยขางหม้อสิก้อนสิหมด น้อย ว้าย เยอะเขาจี้เอ้ยล่ะเหรอย่างเยอะเขาจี้เลยนะ เบิ่งเบิ่งไม่จุ่มลูกไม่จุ่มลูก อือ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  โต๊ะอะไรดียากคนยากเลย ชิลู ชิลูชิลูชิลู นั่งเยอะนมนั่งเยอะนม ก็ เยอะนมบ่เลย
แล้วเลยทุกคนเลย
ยันแห้งกระโดดก็เฮ้ยไม่ดันแห้งก็เฮ้ย
เดี๋ยวพอสิ ไปค้างน้ำต้มขึ้นก่อนทุกคน
เป็นแห้งนางน้อย อืม นี่นี่ขนม อืมขนมแกงพ่อนั้น ขนมเอ้
ข่ากับใบเรียบที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ย
แม่มา
ฮะ
พ่อเราทำนี้
ก็พ่อได้อุ่นท้องก่อน
ขนม เอ้ยขนมน้ำเอ้ย
แล้วยังต้มอีก ข่าคนข่าอ่อนนะมันมีแต่หวายนะถ้ามีหวายขมๆเนี่ยสักหน่อยโอเคเลย
เด้อขนมน้ำเอ้ยนางนมนะ
หัวตะไคร้
ทำฟันก็ปั๊บปั๊บสิ
ต้มน้ำค้างไว้ก่อนทุกคน
เออแม่ปล่อยก่อน แม่ปล่อยกันเด้อ แม่ปล่อยกันเด้ออารมณ์เยอะเลย
ตั้งเตาก่อน
นี่ อืม
ไม่นะ
ทำพระมันก็สองแล้ว
สา ม
นะฮะ นี่แล้วอ้อสี เดี๋ยวบอก เยอะ
ลุกลุก ลุกหน่อยนะ
ยานพื้นก็ลืมแล้ว ยานนั่นแหละหนูอยากเก่งกัน
ทุกคน อ่ะเอาแล่นลงนะ ต้มให้มันเปื่อยๆจังแกงทุกคน พักนั้นถ้าเอาบ่แม่
ขอให้กินลูก
พักกระพูยังเอาบ่แม่ ท่านได้เอาบ่
ให้ท้อง
มันถนนแล่นย่ามีมันขนาดทุกคนเลย ต้มไปเปื่อยได้แล่นใหญ่ปะนี้ ต้มไว้หึงได้แล่นเท่าทุกคนเลย อืมจะอ่อนผ้าป้าผักนางเลิศทุกคนเอาขึ้นไปแกงใส่อันนั้นนะทุกคน เด็ด เป็นยอดเลยทุกคนเป็นป่าอยู่นะกับก้อยซอยจุเด้นี่ ของข้อยเองเนี่ยนี่ทุกคน ค่อยปลูกไว้เด่น งามบ่ทุกคน ปลูกไว้ข้างๆบ้านนี่เลยมันสิงามเด้อ อ๋อ งามเลยนะแกงใส่แล่นเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะ ค่อยมักใส่แบบน้ำจนเขียวเลยใส่ใบนี่นะมันหอม แล้วเอากระเด็ดนี่นี่งามนะ
เราอันนี้
หืม
น่าจะได้กับข้าวแล้วนี่แหละ
ตำเลยทุกคนเลย ตำใส่ข้าวเบือ
อีเปลตั้งนำเป็นเขาค่ะ
ตำผักโซนหนึ่งโซนหนึ่งเลยใส่ใส่เลยใส่เป็นใบน้ำนะ ใส่ข้าวเบือทุกคนตำข้าวเบือก่อนนะ
แต่น้ำมอนได้ออกได้กินมาให้เอาออกมากินเลยได้ เอาออมเย็น
อืม
เอาออมเย็นแซ่บอ่ะ
เฮ้ยเฮาอ้อมเฮาอ้อเฮาอ้อมก็เป็น
เป็น
เฮานี่เป็นหมดกูอันเด้เฮาเฮ็ดกินเฮาเป็นมาแต่เกิดเด้ มันมีผู้สอนเฮาได้กิน เฮาเกิดมาแลดเอามาละ
ว่ามันแต่จะได้เห็นแนว
เออบุญตัวแล้วหมอ บุญตัวหลายๆแล้ว บุญนางโม่แล้วทุกคนเลย ได้บ่มอนเป็นผู้นี่นะ บ่มอนเอ็ดกินเป็นหมดทุกอย่างทุกคนเลยบ่มี แต่เลยทุกคนเลย เป็นหมด ทุกอันพันแนว อาหารอยู่อาหารอยู่ภัตตาคารก็ยังเป็นนะ อาหารฝรั่งเศสอาหารจีนเป็นหมด ขอแค่มีเมนูมาเอ็ดทุกคนเลย
แล้วไม่กินว่า
แต่แซ่บบ่แซ่บจะบ่รู้จักทุกคน เออ
มาตักที่เธอหน่อยหุ่น
เอานี่ใส่ทุกคนเลย ข่านะให้มันเปื่อยๆจักหน่อย โอ้น้ำแห้งทุกคนเลยนะเห็นแต่ตอนแล่นแล้ว
ไปแห้งเฉยค่ะ เลือกเสื้อคนอื่น แม่เขากินเลย
เออมันกินกี่ยะแล่นนะ
เอาอิ่ม
เพราะว่ายามันอันนั้นทุกคนเลยแล่นบ่เผาเขาสโมกกิน มันคุดมันหยางมันเจ็บนะ โอเคนะสุดยอด
อะไรวะ
อืมพอดีกุดๆนะทุกคน อืม อยู่แกงเลย
ฮะ เชื่อเมิดรถมันน้ำมันนั่น น้ำโมแห้งแล้ววะ อืม มาพี่
ล้างแล้วเอาไปแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> น้ำยาซะ
ไปแน่น้ำเลยบ่เฮ้ย
เฮ้ย แดะตอนมาเฮ้ย
มามาใส่ปลาแดกก่อนทุกคนจำจำด้วยมาคือ
ตอนใช่ เอาลูกไปจำก้นหม้อรถเออ ล้างน้ำมาเถอะ อย่างน้อยอยู่เหอะกะ
น้ำนะบ่ดูบ่มีเนาะ มีเห็นสดเลยเลย
มาเชื่อก็เบอร์เขามันกระตุ้นเลย
พอเนาะ ซื้อแล้วบ่
ได้แล้ว
ให้สโมเซอร์คาเบอร์ก่อนทุกคนมานี้นะ
ตักเชื่อ
ผู้หองเยอะกินแน่กินแน่ก็ยังพาวกว่า
ถ้าได้ชุกแต่เอ้ย
น้ำลายแล้วได้ป่านนี้ทุกคน
มามันตูดพุ่นเฮ้ย
แล้วคาเบอร์คุยไม่ที พอแล้ว
เขียวอยู่บ่
เขียวอยู่ อืม
ทามันฟดก่อนมัน มันได้กินไหม
อ๋อเขาเบิดติดหม้อเลยเฮ้ย นี่ทุกคน
งดไปเออจะได้ กับเยอะกันแน่จะเดียวนั่นแหละ
จืดแล้วว่าอีอี ซีเมืองกลางสุดท้ายแล้วก็ป่งเลยทุกคนเพราะว่าซื่อคือครบระบันนะ
มันน่าจะลงจะต้องออกปีแล้วถึงจะควายกิน ควายกิน
ตัก โอ้ยำยางอยู่ทุกคนเลย
อ่ะ
เดินลองเอาแตงได้ไหม
เอาอ้อแล้วนะฉลามแล้วก็ชื่อเอา
เอา ยุยุบมาไหมจ๊ะ
เขาก็ไม่เขาอ่อนกินมาที่นี่ลง ข้าวมันละมอ ข้าวก็ลง
แต่ว่าเนี่ยใช่ไหมเอิ้นลังทินนี่ เอาไปเชื่อ ฮะ
จ้ะโอเค
ปีออกมันขี่มากับแม่มัน มาเป็ด
มาหน้าปะนะ
ฮะ
มาหน้าฮะนะบ่
เออ เราซะทำไปได้อ้อได้จ้ะตอนแรกพอแล้ว
ไปไปกิน
มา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 ทุกคนกินข้าวสโมนี่บ่เชื่อบ่ ฮะ
มาแล้ว
กินโลด
นั่งหอยเออมาเลยเออ
สโมท่านเยอะทุกคนเพิ่นท่านได้กินแล่ๆนะจงลาบหมูป่าให้ อืม ลาบหมูป่าเมื่อคืนนี่ทุกคน อืม อืม หอมแล่นทุกคนเลย เยอะนะทิมมันเนี่ย
แม่งก็ย่าเยอะมากนะไหม
ฮะทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำก็อิ่มเลยทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีเพลลายได้ อัดคลิปเพื่อสโมนะสโมยาลุนะทุกคน ยาลุบ่
บริญญาได้นะเอานะ
นอนล่ะ
ทอนปลาใส่อูได้
เธอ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 เลื่อนเธอเธอขี้คาน
นะ เพื่อจะดึงเธอใส่
เออ ดึงใส่กับป้าลูกบ่ได้ ปิดคลิปบ่ได้สะ
ติดแล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวก็ขอขอบคุณกับใจทุกคนเข้ามาติดตามผมชมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
นะคุณได้ปอได้ไหมคือเก้าทุกคนบ๊ายบาย
เพิ่งดูสาวก่อนได้ทุกคน
ยังชะตาค่ะแล้ว
ยังไงจึงก่อนจึงก่อนให้
หันหันหันมันตายแล้ว ยังเขี้ยวตาอะไรเฮ้ย เลื่อมตาเลยเว้ย
อ่ะยายยังแล้วซะโอ้ยหายละ